นะโมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะเจวะ ขอนอบน้อมพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือธรรมบทภาคสี่นะมาที่หน้าสิบสี่ เรามาแปลเนื้อหาของธรรมบทเรื่องพระมหากัปปินะกันต่อนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะ ก็คือ พระราชาพร้อมทั้งอำมาตย์นะได้ฟังข่าวสารดีจาก พ่อค้าคือข่าวว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้น นะจึงได้ จึงได้มอบ ทรัพย์ให้กับพ่อค้าเหล่านั้นประมาณ สามแสนนะ สามแสนแต่ยังไม่มอบนะครับ นะได้เขียนจดหมายไป บอกมเหสีแล้วก็อำมาตย์ทั้งหลายก็ได้เขียนจดหมายไปบอกมเหสีนะล่ำลาภรรยาของตนเอง แล้วพระราชาก็ได้ส่งพ่อค้าเหล่านั้นนะไปหาพระเทวีนะเพื่อนำข่าวสารนี้ไปแจ้งอย่างพระเทวี แล้วก็รับทรัพย์สามแสนที่พระราชาสัญญาไว้นะครับ จากนั้นพระราชาก็เสด็จ ออกมานะออกมาเองนะครับซึ่งพร้อมกับอำมาตย์ประมาณพันคน นะควบม้าออกไปเพื่อที่จะไปพบพระพุทธเจ้า จึงเนื้อหาต่อไปจึงเล่าถึงพระพุทธเจ้านะครับ เอาล่ะนะครับในประโยคที่เราจะแปลต่อไปนี้นะครับ สัทธาปินะเป็นบทประธานนะครับสัทธากับอปิและกริยาคุมภาคของสัทธาอยู่ไหนนะครับ หากริยาคุมภาคก่อน อ่านิสีธินะครับ นิสีธินะวันนี้แปลประโยคเดียวพอนะครับ นิสีธิ แล้วก็กริยาในระหว่างนะครับมี โวโลเกนโต ทิสวา แล้วก็ ตรงนี้เป็นเลขในนะครับตรงนี้เป็นเลขใน นะเปลี่ยนสี ตั้งแต่อายังนะครับ จนมาถึงไหน ตรงนี้เป็นเลขใน เนี่ยนะครับจนมาถึงกริสามีตินะเป็นเลขในนะครับ แล้วก็ ข้างหลังนี้เป็นเลขนอกเหมือนเดิมคเหตวานะครับ ปัจจุคันตวานะเป็นตวาปัจจัยกิริยาในระหว่างนะครับวิสัชเชนโต นะที่เห็นเหลืองๆนี้เป็นกิริยาของพระพุทธเจ้านะครับของพระศาสดา เอาละแปลแล้วนะครับ สัทธาปิแม้อันว่าพระศาสดา โวโลเกนโต ทรงตรวจดูอยู่ โลกังซึ่งโลก ปัจจุสกาเล ในการเป็นที่ขจัดเฉพาะซึ่งความมืด ตังทิวสังในวันนั้น ทิสวาเห็นแล้ว มหากัปปินะราชานัง ซึ่งพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะ สัปริวารังผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร ทีนี้ก็ข้ามเลขในมาเข้าอิตินะครับ เนี่ยคริสามีติคริสามิกับอิติข้างหลังนี้ใส่จินเตตวาเข้าไปนะครับข้างหลังอิตินี้จินเตตวา ทรงดำริแล้ว จินเตตวาดำริแล้วอิติว่าเข้าเลขในไปอิติว่า แล้วเราก็ มาไล่แปลกันนะครับ ประโยคในเลขในนะบทประธานคือ มหากัปปิโนนะครับบทประธานคือมหากัปปิโน แล้วก็กิริยาคุมภาคของมหากัปปิโนคือคำไหนอ่ะ นิคมิสตินะครับนิคมิสติ กิริยาในระหว่าง ก็มีสุตวานะครับ ภูเชตวา ปหายะ แล้วก็ ยังมีวิเศษณะนะครับอมัจจสังสปริวุตโต อุทิสะก็กิริยานะครับ แต่อุทิสะจะเป็นกิริยาที่ขยายปัปชิตุกาโม นะ ปัปชิตุกาโม ส่วนปัปชิตุกาโมเนี่ยจะเป็น วิเศษณะเป็นคำขยายของมหากัปปิโน นะครับ และอมัจจะด้วยนะ เอาละ อายังมหากัปปิโน อันว่า อันว่าพระเจ้ามหากัปปินะนี้นะตอนนี้ยังเป็นยังเป็นพระราชาอยู่นะครับอันว่าเจ้ามหากัปปินะนี้ สุตวาฟังแล้ว ภาวังซึ่งความที่ แปลตัดคำนะครับทิ้งอุปนะไว้ ซึ่งความที่ ตินนังรัตนานังแห่งรัตนะทั้งหลายสาม อุปนะเกิดขึ้นแล้ว สันติกาจากสำนักวานิชกานังของพ่อค้าทั้งหลาย ปูเชตวาบูชาแล้ว วจนังซึ่งคำเตสังวานิชกานังของพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น ตีหิ สตะสหัสเสหิ ด้วยแสนทั้งหลายสาม ปหายะละแล้วรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชา อามัจจะสหัสสะปริวุโต ผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้ว ปัปชิตุกาโม เป็นผู้ใคร่เพื่ออันบวช ตรงนี้เราแปลว่าเป็นขึ้นมานะครับ ข้างหลังกาโมเนี่ยใส่หุตวาเข้าไป เป็นผู้ใคร่เพื่ออันบวช อุทิศเจาะจง มังซึ่งเรา หุตวาเป็น นิคมิสติจักออกไปสเวในวันพรุ่ง ดูใหม่นะครับ อันว่าเจ้ามหากัปปินะนี้ ฟังแล้วซึ่งความที่แห่งรัตนะทั้งหลายสามเกิดขึ้นแล้วจากสำนักของพ่อค้าทั้งหลาย บูชาแล้วซึ่งคำของพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยแสนทั้งหลายสาม ละแล้ว ละแล้วซึ่งราชสมบัติ ละแล้วซึ่งความเป็นแห่งพระราชา ผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้ว เป็นผู้ใคร่เพื่ออันบวชเจาะจงซึ่งเราเป็นออกไปแล้ว ในวันพรุ่งนะออกไปแล้วอ่าไม่ใช่ออกไปแล้วจักออกไปในวันพรุ่งนะต่อมานะครับ ยังอยู่ในเลขในอยู่นะครับ ประโยคถัดมาใส่บทประธานเข้ามาเองนะครับ โสนะใส่บทประธานคือมหากัปปิโนเข้ามานะครับ โสนะไปจบที่ปาปุนิสตินะครับ จบที่ปาปุนิสติอันนี้กิริยาคุมภาคของโสมหากัปปิโนนะครับอ่าแปลแล้ว โสมหากัปปิโน อันว่าเจ้ามหากัปปินะนั้น สัปริวาโร ผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร ปาปุนิสติจักบรรลุอรหัตตัง ซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ สหปฏิสัมภิทาหิ กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ต่อมานะครับ ประโยคถัดมา ดูกริสามินะครับ กริสามิกับปิติ กริสามิสสามิวิภัตนะประธานคืออหังนะครับ อหัง แล้วก็ปัจจุคมะนะมัสสะแยกบทนะเป็นปัจจุคมนังอัสสะนะเป็นบทสนธินะครับ ปัจจุคมนังแล้วก็อัสสะแปลนะ อหังอันว่าเรากริสามิจักกระทำปัจจุคมนัง ซึ่งการต้อนรับ อัสสะรัญโยแก่พระราชานั้น อันว่าเราจะกระทำซึ่งการต้อนรับ แก่พระราชานั้น อิติดังนี้ออกจากเลขในมาแล้วนะครับออกมาแล้วจำได้นะครับนะทีนี้ก็ไปที่กริยาถัดไปเลยก็คือคเหตวา คเหตวา อ่ากเหตวาถือเอาแล้ว ปัตตะจีวรัง ทรงถือเอาแล้วปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวร ซึ่งบาทและจีวร สยังเอวะเองนั่นเทียว ปัจจุคันตวาต้อนรับแล้ว วีสติโยชนะสตะมัคคัง สิ้นหนทางอันมีร้อยแห่งโยชน์ยี่สิบ สิ้นหนทางอันมีร้อยแห่งโยชน์ยี่สิบ วิยะ วิยะ ราวกะ วิยะราวกะ จักรวัตติอันว่าพระเจ้าจักรพรรดิ ปัจจุคัจฉันโตต้อนรับอยู่ ขุทกะคามะโภชกัง ซึ่ง นะซึ่งผู้ใหญ่บ้านผู้ ผู้เล็กนะ ผู้ใหญ่บ้านที่มียศเล็กน้อยนะครับ คามะโภชกังก็คือผู้ใหญ่บ้าน หรือถ้าจะแปลออกศัพท์นะครับแปลว่าผู้รักษาซึ่งหมู่บ้านตรงนี้มาจากพุชธาตุนะครับพุชธาตุ พุชะ ปาละพยวหรเนสุนะครับพุชธาตุจะแปลได้สองอย่างก็คือแปลว่าแปลว่ากินกับแปลว่ารักษานะรักษาปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม แล้วก็อ้อลืมปุณณทิวเสไปนะครับ แปลใหม่นะเมื่อกี้พอเราออกเลขในมาดังนี้แล้วก็ ปุณณทิวเส ในวันรุ่งขึ้นคเหตวาทรงถือเอาแล้วปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรสยังเอวะเองนั่นเดียว ปัจจุคันตวาต้อนรับแล้ววีสติโยชนะสตามัคคัง สิ้นหนทางอันมีร้อยแห่งโยชน์ยี่สิบ วิยะ จักรวัตติวิยะราวกะอันว่าพระเจ้าจักรพรรดิ ปัจจุคัจฉันโต ต้อนรับอยู่ คุตกะขามโภชกัง ซึ่งบุคคลผู้รักษาซึ่งหมู่บ้านผู้เล็ก แล้วก็มาที่ วิสัชเชนโตนิสีธินะครับวิสัชเชนโตแปลว่า ปล่อยอยู่เปล่งอยู่ นะ นิสีธิแปลว่า นั่งแล้ว ใช้กับพระพุทธเจ้าก็ประทับนั่งแล้ว รวมกันนะแปลสองคำนี้รวมกันวิสัชเชนโตนิสีธิ นั่งเปล่ง อยู่แล้วนะครับแปลแปลรวมกันเลย นั่งเปล่งอยู่แล้ว แล้วก็ ฉัพพรรณรัศมิโย ซึ่งรัศมีอันมีวรรณะหกทั้งหลาย ซึ่งรัศมีอันมีวรรณะหกทั้งหลาย นิโครธรุกขมูเล ที่โคน อ้าวทำไมรวมหมดอย่างนั้น เนี่ยนะครับ นิโครธรุกขมูเล นิโครธะรุขมูเล ที่โคนแห่งต้นไทร นะนั่งเปล่งอยู่แล้วซึ่งรัศมีอันมีวรรณะหกทั้งหลาย ที่โคนแห่งต้นไทร ตีเรใกล้ฝั่งณทิยาแห่งแม่น้ำ จันทภาคายะชื่อว่าจันทภาคา นะ ก็จบแล้วนะครับประโยคนะหนึ่งประโยคนะที่เราแปลมาซึ่งก็มีเนื้อความว่า พระพุทธเจ้าเองนะพระพุทธเจ้าเอง ก่อนวันที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะก่อนวันที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแม้พระพุทธเจ้าเองก็ตรวจดู โลก ตรวจดูโลก ในเวลาเช้าตรู่ของวันนั้นนะครับ ของวันวันที่พระราชา นะเสด็จมาเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าก็ตรวจดูโลกในเวลาเช้าตรู่ของวันนั้น เห็น พระเจ้ามหากัปปินะนี่พร้อมทั้งบริวารนะก็คืออำมาตย์ประมาณ หนึ่งพัน คน นะ หนึ่งพัน คน เห็นพระราชาพร้อมทั้งอำมาตย์ นะแล้วก็ทรงดำริว่า พระพุทธเจ้า ทรงดำริว่า พระเจ้ามหากัปปินะเนี้ย นะได้ฟังได้ฟังข่าวสารว่า พระรัตนตรัยสามเนี่ยเกิดขึ้น นะซึ่งได้ฟังจาก สำนักของพ่อค้ากลุ่มพ่อค้าทั้งหลาย จึงบูชาข่าวสารนั้น ที่พ่อค้าแจ้งมานะด้วยทรัพย์ประมาณ สามแสน จากนั้นก็ ละ ราชสมบัติ นะ มีอำมาตย์ประมาณ หนึ่งพัน คนแวดล้อม นะประสงค์จะบวชอุทิศ พระพุทธเจ้าหรืออุทิศเรานะตรงนี้เป็นพระพุทธเจ้าทรงดำรินะครับ นะประสงค์จะบวชอุทิศเราจึงออกมานะจักออกมาจักออกมาในเวลาพรุ่งนี้ พระเจ้ามหากัปปินะนั้นนะในอนาคตนะครับ จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ นะเป็นพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทา นะพร้อมกับได้ปฏิสัมภิทาสี่นะครับ ฉะนั้น เราจะกระทำการต้อนรับพระราชานั้นนี่ตรงนี้พระพุทธเจ้ายังดำริอยู่นะครับ พระพุทธเจ้าตั้งใจว่า นะจะไปต้อนรับ พระเจ้ามหากัปปินะพร้อมทั้งบริวารอีก หนึ่งพัน นะครับ จากนั้น ในเวลาเช้า นะในเวลาเช้าของวันถัดมานะครับพระพุทธเจ้าก็ได้ ถือเอาบาตรจีวรเองนะถือเอาบาตรจีวรเอง แล้วก็ มาต้อนรับพระราชาพระเจ้ามหากัปปินะซึ่ง ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โยชน์ นะหนึ่งร้อยยี่สิบ โยชน์จากที่พักนะครับจากวัดพระเชตวัน จากวัดพระเชตวันออกมาพระพุทธเจ้าก็ไปรอ นะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ เปรียบเทียบการต้อนรับนี้เหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดินะมาทำการต้อนรับผู้ใหญ่บ้านนะผู้ที่ถือว่าเป็นเล็กน้อยนะเป็นผู้น้อย มาต้อนรับผู้ใหญ่บ้าน นะผู้ ถือว่าเป็นผู้มียศเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ไปนั่งอยู่นะนั่งอยู่ บริเวณไหนนั่งอยู่ที่ต้นไทรนะนั่งอยู่ใต้ต้นไทรนะครับที่โคนใต้ต้นไทร ซึ่งอยู่ ริมฝั่งแม่น้ำชื่อว่าจันทภาคา นะไม่ใช่นั่ง ไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนะครับนั่งเปล่งเปล่งรัศมี นะเพื่อบ่งบอกว่า มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับเปล่งรัศมีออกเจิดจ้า นะสว่าง ผ่องใสอยู่ใต้ต้นไทรนะครับ นี่ก็คือเนื้อหาที่เราแปลมานะครับ เอาละวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเหสุขิตาโหถะทุกขามุจจถะ